ครับตอนนี้ก็ <laughs> เย็นพอสมควรแล้วจริงๆควรจะถ่ายนกกระเรียนก่อนนะครับแต่ว่าเราก็มาถ่าย ให้ดูนกกระเรียน นี่นะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ มีนกกระเรียนอยู่ สองตัวนะครับสองตัวตัวนี้เป็นสองตัวที่เขาไว้โชว์นะครับตอนนี้บรรยากาศก็อึมครึมนะครับหน้าดำมากแล้วก็มองเห็นนกกระเรียนแบบลางๆนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปนกกระเรียนแบบชัดๆเจนให้ จริงๆก็ต้องถ่ายก่อนนะแต่ว่าวันนี้เรามาถ่ายตอนเมื่อสายไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมองเห็นนกกระเรียนซึ่งไม่ใช่นกกระเรียนปลอมนะครับไม่ใช่รูปปั้นนะครับเขาเดินได้อยู่นะครับ ตรงนี้นกกระเรียนอยากจะมาดูนกกระเรียนก็มาที่นี่นะครับพื้นที่ชุ่มน้ำ แล้วก็ศูนย์อนุรักษ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับที่บ้านหนองหัวลิง ตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปอีกแล้วนะครับอันนี้ลาจริงแล้วครับก็สวัสดีครับ